อ้าย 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 คัดจมูกเป็นหวัด
หัวหลังเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อเห็นสื่อที่ที่กินเลย รับดึกรับเดินนี่น่ะ
อ่า
การ
อ้าย สวัสดีวันลอยกระทง วันนี้ครับเราจะมาจุดพลุฉลองวันลอยกระทงกันครับผม วันนี้ อ่า โอ้ย
ไปออกเรา
ลืมปลดล็อก ลืมปลดล็อก ออกยัง อ่า ออกแล้ว
อืม
<coughs> เอ้า ทำไมไฟไม่ออก
โอ้
<laughs>
ไปเอาอันสีส้มบนเฮือนแน่ สีกาน้ำมันนั่นแน่ ของดีของเก่าปลอม
เอาละครับ เราทำการจุดพลุฉลองวันลอยกระทงแล้วฮะ อ่า เปลี่ยนกลับมาใหม่ <laughs> เอาละครับ พร้อมยังครับคุณผู้ชมครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเริ่มกันเลย สาม สอง หนึ่ง สวัสดีวันลอยกระทง สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม เอาละนะ
เอ้ามันจะได้จ้านเนาะ ฮะอุ้ย
อือหือ ย่าโอ้โห อือหือ อื้อหือดอก ดอกเดียวอะไรละ ไอ้ เออ โว้ โอ้โห สุดยอด <laughs> เย้
หมดเลยเนาะ เอ้าหมดเลย
สวัสดีวันลอยกระทงครับผม
เนาะ